แต่ผมเองซึ่งมารับ มอบโครงการภายหลัง
สารระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดกับรัฐบาลนะคะ ท่าน
ร้อยเอ็ด มอบรถเข็นตามโครงการ
ร้อยเอ็ด ปันสุขบำบัดทุกข์ให้คนพิการด้วยกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี
ร้อยเอ็ดปันสุขบำบัดทุกข์ให้คนพิการด้วยวีลแชร์ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.
นายดอนพระขอบพระคุณมาโอกาสนี้ค่ะ
นายภูสิทธิ์สมจิต
ท่านปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการมอบรถเข็น
ผู้แทนจากมณฑลฐานบกที่ 21 ค่ะ
ตามโครงการร้อยเอ็ดปันสุขบำบัดทุกข์ให้คนพิการด้วยวีลแชร์
ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะวันนี้ท่านมาแทน
ที่โรงเรียนขัตติยวงศาตำบลเหนือเมืองอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านนายกหัวหน้าส่วนราชการผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
โดยมีนายมงคลชัยสมอุดร
ที่ท่านได้
รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
กรุณามาร่วมเป็นเกียรติ
นายรณวิทย์ ปริยฉัตรตระกูล
ท่านรอง
สมาชิกวุฒิสภา
นายก เหล่ากาชาดจังหวัด
นายชนาถชัชวาลวงศ์
มันการ
นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
โยงความเชื่อม ทั้งท้องถิ่น
นายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด
ความเชื่อมโยงกันระหว่าง
ดร.เอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
กับ
เพื่อการพัฒนาเมืองและพัฒนาคน
นางปราณีปทุมมา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด
ให้คนทุกช่วงวัย ภาพ
หัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนผู้พิการชาวร้อยเอ็ดเข้าร่วม
ท่านปราณีประทุมภาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เนื่องด้วยผู้พิการเป็นบุคคลที่มีความยากลำบากในการใช้ชีวิต
การบริหาร ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านรองผู้ว่า
ทำให้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือช่วยกันจัดหากายอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะ ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดทำโครงการร้อยเอ็ดปันสุขบำบัดทุกข์ให้คนพิการ โดยการจัดหาวีลแชร์เป็นกายอุปกรณ์ เพื่อกำจัดอุปสรรคการใช้ชีวิตประจำวันให้กับคนพิการผู้สูงอายุ
จิตค่ะ และท่าน
และบุคคลที่จำเป็นต้องใช้วีลแชร์จำนวน
ดร. เอกภาพพลซื่อ
1,548 คัน อีกทั้งช่วยให้นำไปต่อยอดในชีวิตประจำวัน ถือเป็นเป้าหมายของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ต้องการให้คนทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาศักยภาพ เป็นคนดี มีคุณภาพ ความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพมั่นคงสุขภาพดี
เลขาธิการมทบ ด้วยนะคะ
แรงงานมีคุณภาพ สังคมเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ
วุฒิสภา
ทั้งนี้กิจกรรมมอบวีลแชร์จะนำร่องให้ทั้ง 20 อำเภอ โดยมีนายอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ ตัวแทนผู้บริหารท้องถิ่น และตัวแทนกลุ่มเป้าหมาย มารับมอบวีลแชร์ เพื่อนำไปส่งมอบให้กับผู้พิการและกลุ่มเป้าหมายในระดับพื้นที่ต่อไป
ความเป็นอยู่ของพี่น้องสำคัญที่สุด
โอกาสนี้นายมงคลชัยสมอุดร
การดำรงชีวิตของพี่น้องมีความ
รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เรื่องการช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มเปราะบาง เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในการที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
งบประมาณ
โดยเฉพาะพี่น้องที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ในเรื่องของกายภาพ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการแรกของประเทศไทย
ปลัด
ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเครื่องมือการดำรงชีวิต จะสามารถช่วยเหลือตนเอง และช่วยในการอำนวยความสะดวกต่อการประกอบอาชีพได้หลาย ๆ อย่าง อีกทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดนำร่อง และเป็นตัวอย่างให้แก่จังหวัดอื่น ๆ ในการที่จะให้การสนับสนุนโครงการเหล่านี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้พิการให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
เมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ร้อยเอ็ดทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 6:30 น.นายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็นศูนย์รวมใจในการทำบุญของชาวร้อยเอ็ดในวันหยุดราชการ เสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด
นะโมตัสสะ
โดยมีนางอัชราราชบุรี
นังคัจฉามิ
รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายประยูรจรเจริญ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวร้อยเอ็ดมาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมมิ
การทำบุญตักบาตร
ต
คือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมา
ติยัมปิสังฆังสรณัง
ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ภัททานิสีเลนะสุขติยันต
พระภิกษุ จะอุ้มบาตรออกบิณฑบาติ เพื่อรับอาหารหรือทานอื่นๆตามหมู่บ้านในเวลาเช้า
ตัสสะ
ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆเช่น
ที่ท่านทั้งหลายได้มา ร่วมกันอยู่ณ
ข้าว อาหารแห้ง มาถวายพระ
ส่วนการได้กำหนด
ซึ่งประเพณีนี้ชาวพุทธถือกันว่าเป็นการสร้างกุศลและเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย
โดยมีวัตถุประสงค์ จะให้แก่ญาติโยมก็ปฏิจาระแก่ญาติโยมได้ทั้งสิ้นสัพเพปุเรนตุสังกปา
โดยเชื่อกันว่า อาหารที่ถวายไปนั้น จะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับด้วยเช่นกัน
จันโท
นับเป็นกิจกรรมที่จะช่วยขัดเกลาและพัฒนาจิตใจให้พุทธศาสนิกชน มีจิตใจ มีความสุข ความสงบ โดยนิมนต์พระภิกษุและสามเณรจากวัดต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และใกล้เคียงมารับบิณฑบาต เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรนอกเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำและต่อเนื่อง ทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำโครงการทำบุญตักบาตรวันอาทิตย์นอกเทศกาลเข้าพรรษาขึ้น ระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกรกฎาคม 2565 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และใกล้เคียงได้ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
เนนะภาตภาเหตุภาธรรมาภาวนายภา
อิมินา สักกาเรนะ
ร้อยเอ็ดจัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 65 ปี พระครูสิริธรรมโกวิท หลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 65 ปี พระครูสิริธรรมโกวิท หลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือ เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงที่วัดดอนเกลือ ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้แทนนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม โดยมีพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งภายในพิธี นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธี จุดเทียนส่องธรรม จากนั้นพระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัย ได้แสดงพระธรรมเทศนาให้ศิษยานุศิษย์สาธุชน รวมถึงมีการถวายเครื่องไทยธรรมกันเทศ กรวดน้ำรับพร พระสงฆ์ 66 รูป พร้อมอนุโมทนาสาธุชนกรวดน้ำ รับพรถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว อีกทั้งถวายน้ำสงฆ์แด่หลวงพ่อพระครูสิริธรรมโกวิท และพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นอันเสร็จพิธี เดิมหลวงพ่อสายทองมีชื่อว่า นายสายทองร่มศรี เกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2500 บิดาชื่อนายเจริญ เป็นพ่อค้าเส้นไหม มารดาชื่อนางหมุน ทอผ้าไหมขาย มีบ้านเกิดที่ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ช่วงวัยเด็กเป็นคนขยัน รับจ้างทำทุกอย่าง อีกทั้งชอบไปวัดกับยาย เป็นคนมีความจำดี ได้ฟังธรรมครั้งเดียวจำได้หมด จึงมีผู้ใหญ่มาสอนวิชาเป่างูสวัด เป่าบาดแผลตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก เมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบททันที ที่วัดสุดารังสรรค์ ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด และปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอนเกลือ เจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง รวมเป็นเวลา 44 พรรษา
ทุติยัมปิมะยังภันเตสุงวิสุงลักขณัตถายะ
อะระหะโต
อันนี้คือ
มา สังกิเลสสังกิเลสกาธัมมาจยคามิโนธัมมาปจยคามิโน
ก็จะเดินทางกลับนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับ